วันนี้เราไม่ได้จะมาเล่าเรื่องรามเกียรติ์แบบที่คุณเคยฟัง เราจะชวนคุณตั้งคำถามว่า ทศกัณฐ์เลวจริงไหม หรือเขาเป็นผลลัพธ์ของสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขามาตลอดชีวิต บางทีคำตอบอาจซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิด และสิ่งที่คุณจะได้ยินวันนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณทั้งหมด
การเรียกใครสักคนว่าตัวร้าย มักซ่อนเรื่องราวของเขาเอาไว้ นนทัก ผู้ที่จะกลายเป็นทศกัณฐ์ก็มีอดีตที่ซับซ้อน เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความอยุติธรรม และการถูกละเลย วันนี้เราจะพาคุณมองมันจากมุมลึก
ก่อนจะมีทศกัณฐ์ มีใครคนหนึ่งชื่อว่านนทัก ยักษ์ผู้ไม่มีอำนาจ ไม่มีเสียง และไม่มีใครเห็นคุณค่า เขาถูกกด ถูกดูถูกทุกวัน แต่ละความเจ็บปวดที่เขาได้รับกลายเป็นรากฐานของความแค้น ลองจินตนาการ ถ้าคุณต้องอยู่ในสภาพแบบนั้นทุกวัน คุณจะอดทนหรือเลือกสู้
หน้าที่ของเขาคือการรับใช้ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือการเหยียดหยาม การดึงผม การเหยียบศีรษะ เพียงเพื่อความสนุกของผู้ที่อยู่สูงกว่า ทุกครั้งที่เขาไม่มีทางเลือก ความโกรธสะสมกลายเป็นพลัง นี่คือสิ่งที่ทำให้ตัวละครของนนทักซับซ้อนมากกว่าที่เราคิด
ความโกรธของนนทักไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มันเกิดจากการถูกละเลย ถูกกด และไม่มีใครฟัง ทุกคำดูถูก ทุกการกระทำที่ทำร้ายจิตใจ ถูกสะสมเป็นพลัง นี่คือบทเรียนสำคัญว่า ความรุนแรงมักเกิดจากอดีต
มนุษย์และยักษ์ต่างกันตรงไหน ไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้ และไม่มีใครอยากถูกมองข้าม บางทีความโกรธไม่ได้เลว แต่เป็นสัญญาณของความถูกละเลย แล้วถ้าเราอยู่ในสภาพแบบนนทัก เราจะเลือกทนหรือเลือกตอบโต้
อำนาจเปลี่ยนคนหรือเผยตัวตน นนทกได้รับพรนิ้วเพชร หลายคนบอกว่านี่คือจุดที่เขาเลว แต่จริงๆ แล้วมันแค่เปิดเผยความเจ็บปวดที่ถูกกดไว้ตลอดชีวิต อำนาจไม่ได้สร้างความเลว มันเพียงทำให้ความจริงของใจเราปรากฏชัด
เขาไม่ได้เริ่มต้นจากความอยากครองโลก เขาเริ่มจากความรู้สึกว่าไม่มีใครเห็นว่าเขาเป็นมนุษย์ ความอยุติธรรมสะสมจนกลายเป็นการแก้แค้น นี่คือบทเรียนสำคัญ ความชอบธรรมอาจซับซ้อนกว่าที่คิด
เมื่อความรุนแรงลุกลาม พระนารายณ์จึงอวตารมาปราบนนทก ในตำนานนี่คือความถูกต้อง แต่ถ้าเรามองลึกลงไป ใครคือผู้เริ่มเรื่องราวนี้ ความยุติธรรมจากผู้ชนะอาจไม่ใช่ความยุติธรรมของทุกคน
เขาไม่เคยแก้ต้นเหตุของความเจ็บปวด พระองค์เลือกอุบาย ไม่ใช่ความเข้าใจ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ความโกรธสะสม และเกิดความรุนแรงซ้ำแล้วซ้ำเล่า
นนทกตายพร้อมคำพยาบาท แต่คำสาปนั้นไม่ใช่แค่ความโกรธ แต่เป็นคำเตือน ว่าความอยุติธรรมและการถูกมองข้าม สามารถสร้างศัตรูอันยิ่งใหญ่ได้
คำพยาบาทนี้กลายเป็นรากฐานของทศกัณฐ์ ยักษ์สิบหน้า ยี่สิบมือ ผู้เต็มไปด้วยพลังและปัญญา และทุกการกระทำของเขาสะท้อนอดีตที่ถูกละเลย
ทศกัณฐ์ถือกำเนิดจากความเจ็บปวด แต่เขาก็ไม่ได้เลวโดยกำเนิด ทุกการตัดสินใจมาจากอดีตและสิ่งที่เขาได้รับ นี่คือบทเรียนที่สำคัญว่าการตัดสินใจของใครสักคนมักมีเหตุผลซ่อนอยู่
เรามักมองเขาเป็นตัวร้าย แต่ถ้ามองจากมุมของนนทก เขาเพียงแสดงความเจ็บปวดและความโกรธที่สะสม และนี่คือเหตุผลว่าทำไม เรื่องราวของเขายังคงถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้
ทศกัณฐ์มีทั้งพลังและปัญญา แต่พลังนั้นมาพร้อมความรับผิดชอบ และการปกครองลงกาไม่ได้ง่ายเลย เขาต้องต่อสู้กับศัตรูและกับอดีตของตัวเอง
อำนาจไม่ได้ทำให้คนเลว แต่การจัดการอำนาจอย่างไม่เข้าใจสามารถสร้างหายนะได้ นี่คือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากทศกัณฐ์
ประวัติศาสตร์มักเขียนโดยผู้ชนะ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมทศกัณฐ์ถูกบันทึกว่าเป็นตัวร้าย แต่ถ้าเรามองลึกลงไป เขาไม่ได้เลวโดยกำเนิด
เรื่องราวที่เราฟังคือมุมมองของผู้ชนะ และเราสามารถเรียนรู้ที่จะมองอีกมุมหนึ่ง เพื่อเข้าใจความซับซ้อนของตัวละครและของมนุษย์ทุกคน
วันนี้เราไม่ได้บอกว่าทศกัณฐ์ถูกต้อง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่อสูรสิบหน้า แต่คืออดีตที่ถูกละเลย และความอยุติธรรมที่สังคมมอบให้ ถ้าคุณเป็นนนทก คุณจะอดทนต่อไป หรือเลือกสู้
แต่เราอาจต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้เลวโดยกำเนิด และใครกันแน่ที่เริ่มเรื่องนี้ก่อน นี่คือเรื่องราวที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับความถูกต้องและความชอบธรรม
เมื่อทศกัณฐ์เติบโตขึ้น เขาไม่ได้เป็นเพียงยักษ์สิบหน้า เขาคือผู้ปกครองลงกา และทุกการตัดสินใจสะท้อนอดีตของนนทก แต่ละย่างก้าวเต็มไปด้วยความท้าทายและความรับผิดชอบ ลองจินตนาการ คุณมีอำนาจเต็มมือ แต่หัวใจยังเต็มไปด้วยแผลเก่า คุณจะเลือกเป็นผู้ยิ่งใหญ่ หรือผู้ถูกอดีตหลอกหลอน และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ เรื่องราวของทศกัณฐ์ผู้ใหญ่
ทศกัณฐ์ไม่ได้มีเพียงอำนาจ แต่ยังมีปัญญา เขาต้องสร้างอาณาจักรและรักษาความมั่นคง แต่ความทรงจำอดีตยังคงหลอนอยู่เสมอ และเราจะเห็นว่า ความอดทนและความโกรธยังคงเดินคู่กัน เขาไม่ได้เป็นเพียงตัวร้าย แต่เป็นผู้มีชีวิตที่ซับซ้อน
แม้เขาจะเป็นยักษ์ ทศกัณฐ์ก็มีหัวใจ ความรัก ความหวงแหนต่อภรรยาและอาณาจักร เป็นแรงผลักดันที่สำคัญ แต่บางครั้งความรักก็ทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาด ลองคิดดู ถ้าคุณต้องปกป้องสิ่งที่รัก แต่ต้องทำสิ่งที่ผิด คุณจะเลือกทางไหน ความรักหรือความถูกต้อง นี่คือด้านซับซ้อนของทศกัณฐ์ที่คนมักไม่เห็น
ความรักสามารถสร้างพลังและความอ่อนแอ ทศกัณฐ์รักอาณาจักรและคนของเขา แต่ความรักนั้นทำให้เขาตาบอดต่อความยุติธรรมในบางครั้ง นี่คือความซับซ้อนที่ทำให้ตัวละครของเขาน่าสนใจยิ่งขึ้น
การปกครองไม่ใช่แค่การใช้กำลัง มันคือศิลปะของการรักษาสมดุลระหว่างความรักและความกลัว และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเรื่องราวของเขาน่าศึกษา ทศกัณฐ์ไม่ได้มีศัตรูแค่ภายนอก ความขัดแย้งกับพระรามสะท้อนความแตกต่างของค่านิยม ทั้งสองฝ่ายเชื่อว่าตนเองถูกต้อง ลองคิดดู คุณจะยอมรับความแตกต่าง หรือยึดมั่นในความถูกต้องของตัวเอง นี่คือบทเรียนสำคัญ ความเชื่อและอัตตาสร้างความขัดแย้ง
พระรามคือตัวแทนของความยุติธรรม ทศกัณฐ์คือตัวแทนของความแค้นและอดีต และเมื่ออดีตชนกับปัจจุบัน เรื่องราวจึงเข้มข้นขึ้น
ทศกัณฐ์ไม่ใช่แค่ยักษ์ร่างใหญ่ เขามีปัญญาและยุทธศาสตร์ในการต่อสู้ ทุกการเคลื่อนไหวล้วนคำนวณและวางแผนอย่างรอบคอบ นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาน่ากลัวและน่าสนใจพร้อมกัน ลองคิดดู คุณจะใช้ความฉลาดของคุณเพื่อปกป้องหรือทำลาย
นี่คือเหตุผลว่าทำไมทศกัณฐ์ไม่ใช่แค่ตัวร้ายธรรมดา แต่เป็นนักวางแผนที่ซับซ้อนและมีมิติ
แม้เขาจะมีอำนาจ แต่ทศกัณฐ์ก็สูญเสียหลายสิ่ง ความรัก ความเชื่อมั่น และความภักดีบางส่วน ทุกการสูญเสียทำให้ความแค้นลึกขึ้น และนี่คือสิ่งที่ทำให้เขามีมิติและมนุษย์
นี่คือมิติที่หลายคนมองข้าม แม้ผู้ยิ่งใหญ่ก็มีความเจ็บปวด และความเจ็บปวดนั้นบางครั้งนำไปสู่การตัดสินใจที่รุนแรง
ทศกัณฐ์ไม่ได้ใช้พลังอย่างเดียว เขาใช้ปัญญาและความฉลาดในการวางแผน แม้แต่ผู้ถือความยุติธรรมสูงสุดก็ต้องเคารพ นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นตัวละครน่าสนใจและยากจะลืม
ความฉลาดไม่ได้ทำให้เขาดีหรือเลว แต่เป็นเครื่องมือที่สะท้อนทั้งอดีตและความเชื่อของเขา
ทศกัณฐ์รักและหวงแหนทั้งครอบครัวและอาณาจักร แต่ความรักนั้นบางครั้งทำให้เขาตาบอดต่อความถูกต้อง
นี่คือความซับซ้อนของตัวละครที่หลายคนมองข้าม
ความรักสามารถสร้างพลังและความอ่อนแอ ทำให้การตัดสินใจของเขาไม่เคยเรียบง่าย
อดีตของทศกัณฐ์ไม่ได้เลวร้ายเพียงอย่างเดียว มันสอนว่าความอยุติธรรมและความถูกมองข้าม สามารถสร้างผู้ทรงอำนาจที่ซับซ้อน และนี่คือสิ่งที่ผู้ฟังทุกคนควรพิจารณา
อดีตสะท้อนให้เราเห็นว่าผู้คนไม่ได้เลวโดยกำเนิด แต่บางครั้งโลกและสิ่งรอบตัวทำให้เขากลายเป็นตัวร้าย
วันนี้เราไม่ได้บอกว่าทศกัณฐ์ถูกต้อง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่อสูรสิบหน้า แต่คืออดีตที่ถูกละเลย และความอยุติธรรมที่สังคมมอบให้ ถ้าคุณเป็นทศกัณฐ์คุณจะทำอย่างไร
เราอาจต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้เลวโดยกำเนิด นี่คือเรื่องราวที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับความถูกต้องและความชอบธรรม และบางทีคุณอาจมองตัวละครนี้ด้วยสายตาใหม่